สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเบื้องหลังโหนกระแสเป็นคลิปแรกที่ ไอ้พวยไปออกรายการในตอนที่พาน้องชมพู่ไปชันสูตรรอบสองที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะไปฟังกันก่อนค่ะ
มาตรวจผลชันสูตรผ่าศพน้องรอบที่สองนะครับเมื่อกี้เนี้ยเราสองคนก็นั่งดูรายการสัมภาษณ์นะนั่งสัมภาษณ์อยู่ในรายการแล้วก็รอผลการชันสูตรกันอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าผลชันสูตรเนี่ยมันออกมาตอนที่เรากำลังสัมภาษณ์ในรายการอยู่ผมเองก็ได้พูดกับลุงในรายการทีนี้ลุงจะร้องไห้ก็มีประเด็นว่าหลายคนน่ะไม่สบายใจว่าเอ๊ะผมอ่ะเอาทั้งหมดมาบอกคุณลุงในรายการหรือเปล่าทำให้ลุงเสียใจหรือเปล่าอันนี้ก็เลยอยากจะให้คุณลุงลองพูดหน่อยว่าทั้งหมดเนี่ยจริงๆเมื่อกี้คือที่ลุงร้องไห้ไปเนี่ยลุงร้องทำไมลุงพูดตรงๆเลย
ดีใจครับที่ผลตรวจออกมาบวกมากกว่าที่ตรวจครั้งแรกครับ ว่ามีร่องรอยครับ
ที่ร้องไห้เนี่ยใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับดีใจครับดีใจ ถ้าผลตรวจออกมาว่า มีร่องรอยคนร้ายก็จะได้จับคนร้ายได้ไวๆครับ
ก็เพราะว่าที่พามาที่กรุงเทพเนี่ยเพราะต้องการที่จะชันสูตร
ครับ
รอบที่สองเพราะครั้งแรกลุงไม่เชื่อ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยคือ
ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกับหลานเราหรือเปล่า
ครับเพราะ ภาพที่ผมเป็นหลานผมครั้งแรกอ่ะอวัยวะเพศเขานะมันจะช้ำมาก แต่ทางกองพิสูจน์เขาบอกว่า ไม่มีอะไรเลยผมก็เอะใจอยู่ครับตอนแรกก็เลย ว่าถ้าเกิดว่ามันมีผลแบบอย่างเงี้ยออกมาก็ดีใจครับก็เลย หลุดออกมาเป็นที่เห็นนะครับ
ก็เลยร้องไห้ในรายการแต่คนเขาบอกว่าลุงอ่ะผมมาบอกลุงทำให้ลุงอ่ะเสียใจผมมาไปทำแบบนี้ได้ยังไงไม่มีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ไม่ครับไม่ครับผมดีใจครับดีใจมากด้วยครับ
ครับผมก็คือแกดีใจอะฮะที่ว่าแกพามาแล้วเป็นอย่างที่แกพ่อแม่ของเด็กคิดนะฮะว่าลูกเนี่ยมีร่องรอยการถูกกระทำจริงๆเพราะว่าไอ้เรื่องนี้แหละฮะจะได้นำไปสู่กระบวนการนำกฎหมายอย่างยุติธรรม
ครับ ครับ ครับ
คือจะได้ดำเนินคดีสำหรับคนที่กระทำความผิดได้แกบอกที่แกร้องไห้มันแกร้องเพราะแกดีใจนะว่าเจอผลตามที่แก หวังเอาไว้
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
คืออันนี้ช่วยยืนยันให้ผมหน่อยนะ
ครับครับยืนยันครับยืนยัน
เดี๋ยวเขาจะหาว่า ผมมาแบบบังคับให้ลุงพูดหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่นะ
ครับใช่ ไม่ครับไม่ครับ
หรือว่าผมพูดให้ลุงเสียใจหรือเปล่า
ครับความรู้สึกออกจากใจจริงๆครับว่า ดีใจที่สุดครับที่มี รายการแบบนี้ให้ได้ผ่านสื่อครับ
ผมไม่เป็นไรขอบคุณมากครับลุงครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะอย่างที่คุณหนุ่มเคยได้เล่าไว้หลายครั้งในหลายรายการนะคะว่า ในโหนกระแสครั้งแรกเนี่ย มีการพูดถึงผลชันสูตรรอบสองซึ่งมันออกมาในขณะนั้น และคุณหนุ่มก็อ่านตามที่ทีมงานให้มาก็คือ มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศและไอ้พวยก็ร้องไห้จากคลิปนั้นเนี่ยคุณหนุ่มโดนคอมเมนต์ด่ายับเยินเลยว่าทำไม ไปบอกอะไรอย่างนั้นกลางรายการมันทำให้ญาติเขาเสียใจอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ คุณหนุ่มก็เลย ตามให้ทีมงานตามไอ้พวยแล้วก็ตามไปคุยแล้วก็เลยขอให้ขึ้นมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการทำคลิปไว้เป็นเบื้องหลังนะคะว่าที่ร้องไห้เนี่ยร้องไห้เพราะอะไรยังไงก็ตามที่ได้ยินมาค่ะจุดนั้นยังไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงจุดที่ร้องไห้เพราะความปิติดีใจว่าพบร่องรอยอะไรสักทีหนึ่ง จะได้เป็นคดีตามจับคนร้ายได้ดิฉันว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่บอกว่าเขาเห็นตั้งแต่วันขึ้นไปพบศพว่าอวัยวะเพศของหลานเนี่ยบวม นั่นก็คือในวันที่14ที่ขึ้นไปพบศพน่ะ เขาเห็นว่าอวัยวะเพศหลานบวม แต่ตอนที่ร้องตะโกนด้วยความเป็นรปภ.ตัวฉกาจ กลับหลุดออกมาว่าเขาคงจะหมดอาหาร ให้กินแล้วไม่ได้มีการพูดถึงเลยว่า มันมีการล่วงละเมิดหรือเปล่า ทั้งที่สภาพศพ เปลือยกายในท่าที่ทำให้คิดได้ว่าน่าจะมีการล่วงละเมิดทางเพศ แล้วตัวเองก็มายืนยันว่าเห็นว่าอวัยวะเพศของหลานบวมแต่ทำไมไม่ได้พูดถึงเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศกลับไปพูดถึงว่าเด็กหิวตายเด็กขาดน้ำขาดอาหารตาย ดิฉันคิดว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะ น่าจะมีการนำเข้าไปในสำนวนเพื่อให้เห็นพิรุธด้วยว่าไอ้สิ่งที่หลุดพูดออกมามันเป็นอยู่ในใจเพราะรู้ว่า เด็กตายเพราะอะไรตัวเองรู้อยู่เพราะตัวเองเป็นคนเอามาทิ้งไว้ว่าเด็กตายได้ขาดน้ำขาดอาหาร แต่พอตัวเองไม่ได้มีการย้ำซีนว่ามี คนล่วงละเมิดทางเพศหลานผมอะไรตอนนั้นตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยนะคะและผลชันสูตรครั้งแรกมันไม่มีตรงนี้ มาครั้งที่สองพอมาเจอ มันเหมือนกับเป็นซีนที่ตัวเองเตรียมไว้อยู่แล้วว่าจริงๆจะต้องให้คิดว่ามีคนพาหลานมาข่มขืนมาล่วงละเมิดจนเสียชีวิต ตัวเองก็เลยเกิดความดีใจว่าเจอสักทีร่องรอย ดิฉันว่าสิ่งที่ชัยพลพูดมันทำให้คิดอย่างนั้นได้แล้วคลิปนี้ น่าจะถึงมือตำรวจแล้วน่าจะอยู่ในสำนวนเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีพิรุธของชัยพลว่า ทำไม คุณเองก็คิดว่า มีอวัยวะเพศบวม แต่ ครั้งแรกดันไปพูดว่าเด็กขาดน้ำขาดอาหารตายทำไมถึงไม่คิดว่ามันมีเรื่อง ล่วงละเมิดทางเพศแต่มาพูดทีหลังตอนที่เขาพบร่องรอยเราก็ผมคิดอยู่แล้วว่าหลานต้องโดนแบบนี้ตรงกับที่ผมคิดตรงนี้คือพิรุธอันยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นอะไรที่ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าคลิปนี้เนี่ย ได้มีการดู แล้วก็น่าจะอยู่ในสำนวนส่วนหนึ่งของพิรุธของชัยพล เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาจับตามองชัยพลมากขึ้น โดยเฉพาะการไม่ทิ้งเรื่อง เส้นทางของอาชญากรรมทางเพศก็น่าจะมีส่วนหนึ่งมาจากคลิปนี้ของชัยพลด้วยเหมือนกันค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า ถ้า คลิปเบื้องหลังโหนกระแสอันนี้ออกมาเป็นเรื่องที่คนเอามาวิพากษ์วิจารณ์อีกสิ่งที่ชัยพลจะตอบ เขาก็จะตอบว่า เป็นเพราะพิธีกรให้พูดแบบนั้นเตรียมให้พูดแบบนั้นเหมือนกับที่เคย ไปตอบว่าพิธีกรในรายการเนี่ย สั่งให้ร้องไห้สั่งให้ เตรียมไว้เขาเคยพูดนะคะว่า ตอนที่ไปร้องไห้ในโหนกระแสเนี่ยเป็นเพราะว่าพิธีกรเนี่ยบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมีการบอกผลอย่างนู้นอย่างนี้ ลุงจะร้องก็ร้องเลยนะครับนั่นก็คือเขาก็โบยความผิดไปให้พิธีกรว่าพิธีกร ผู้จัดการรายการเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าพอถึงตรงนี้แล้วให้เป็นซีนร้องไห้ดิฉันคิดว่าถ้ามีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมลุงไปพูดอย่างนั้นล่ะลุงไปเห็นจิ๋มหลานยังไงแล้วลุงไม่สงสัยเลยเหรอตอนแรกทำไมไม่พูดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องทางเพศหรือเปล่าโดนล่วงละเมิดหรือเปล่าลุงกลับไปพูดถึงเรื่องหิวตาย ทำไมลุงมีปิติดีใจขนาดนั้น ดิฉันมั่นใจว่าชัยพลจะต้องโบยความผิดไปให้ว่าคุณหนุ่มเป็นคนเตรียมคำพูดสั่งให้พูดเตรียมกันไว้ตามเคยของมันละค่ะซึ่งไม่มีเคยยอมรับความผิดพลาดที่ตัวเองสร้างขึ้นทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น